เฮฮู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  สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Minecraft Survivor เป็น อี พี ที่สองนั่นเองแล้วนะทุกคน ใน อี พี นี้เราก็จะพาทุกคนมา พัฒนาฟาร์มต้นไม้นั่นเองนะ ก็เห็นไหมทุกคนมันเหลือแต่ใบน่ะ ตอนเออได้ไปเคี่ยวเรียบร้อยแล้วเราจะสร้างใหม่กันนั่นเองนะ อี พี นี้น่าจะทำแค่ฟาร์มต้นไม้นะทุกคน เพราะว่าบ้านเอาไว้ที่หลังก่อนนะทุกคนนะ คงจะไม่เสร็จใน อี พี นี้ น่าจะยาวเกินไป เดี๋ยวเราทำแค่ฟาร์มต้นไม้กันก่อนดีกว่านะทุกคน มาทุกคนเราจะเริ่มกันเลย อันดับแรกเราก็จะมาเอ่อ เก็บก่อน เพราะว่าทำการตัดไว้แล้วยังไม่ได้เก็บพวกนี้เลยทุกคน มันหล่นลงมาเต็มเลย มาทุกคน เดี๋ยวเราจะทำเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นฟาร์มไม่ใหญ่มากนะทุกคน เพราะว่าถ้าทำติดๆกันเหมือนอันที่แล้วอ่ะ บางต้นมันไม่เกิดนะทุกคน ใช่ เราต้องทำห่างๆกันกว่านี้ โอเค ทำทำการคราฟบล็อกบันไดมาทุกคน เราจะทำเป็นอย่างเงี้ย ทุกคนแล้วก็อันนี้วาง อย่างนี้ แล้วก็อันนี้ นี่ เป็นเหมือนแท่นบูชายันเลยเนาะ อ่า ทุกคน อ่า ไปไหนแล้ว เราจะทำห่างๆกันหน่อย อย่าเพิ่ง อันนี้จะอยู่ตรงนี้ ตรงไหมเนี่ย ตรงแหละ สามเนาะ โอเคทุกคน ทำกันยาวๆเลย อันสุดท้ายทุกคน ใกล้เสร็จแล้ว ชึบ โอเค เราทำประมาณนี้เลยทุกคน เกี่ยนเนี่ย แปดอัน แค่นี้แหละ เพราะว่าต้นเชอรี่ต้นหนึ่งอ่ะ เวลามันโตมันได้เยอะมากเลยนะไม้อ่ะ เราเอาแค่นี้ก่อนนะทุกคน ชึบ โอ้ย โอเค เอาวาง มา ชึบ อันนี้ แล้วก็ชึบ โอเค ชึบ อ่ะ วางแล้ว มาปลูกต้นไม้กัน ตรงนี้ ตรงนี้ โอ้ อันนี้มันเป็น อ่ะ ชึบ โอ้ย มันทุกคนมันจะมืดแล้ว เร็ว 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 ต้องขออภัยในเสียงลมด้วยนะทุกคนนะ ค่อนข้างที่จะแรงไปนิดนึงอ่ะ หน้าหนาวไง เออ ลืมบอกทุกคนไปว่าตอมได้ทำการย้ายบ้านลงมาข้างล่างแล้ว ขี้เกียจเดินขึ้นเดินลงมันอยู่ไกล เน่ เน่ นี่บ้านของเราที่เราเปิดคลิปกันเมื่อกี้ ขึ้นไปนอน ตะตึ๊ดตึ๊ด ชึบ เอา นอนยังไม่ได้ พระอาทิตย์ตกดิน โอ้ นอนได้แล้วแหละ ชึบ เอา โอเค เช้าสดใส แต่เราก็ทำเสร็จแล้วไม่มีอะไรให้ทำเลยอะ แป๊บนึง ชึบ ชึบ อ๋อ ทำทางกันดีกว่าทุกคน เราไปทำทางกันดีกว่า เดี๋ยวไปคราฟอันนี้ก่อน เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ ที่ ที่ ที่เหมือน เหมือนที่พรวนอะ ที่พรวนดิน ไม่ใช่ที่เขาทำอันเนี้ย นี่ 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 ลืมแล้ว ครับ ครับก่อน ไหนอะ เนี่ย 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 นี่ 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 อ่า เราไม่มีหิน เรามีหินอยู่ นี่ไง ทำได้สามอันทุกคน ก็มาทั้งสามอันเลยสิ เพราะว่ามันใช้เยอะนะ กลางไหมอ่ะ โอเค ชึบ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  มันเลย เลยไม่ได้ไม่สวย ไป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  โอเค ไม่ตรงเลยสักนิด อีกนิดนึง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  สู้ ไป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 โอ้ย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 เดี๋ยวค้างเดี๋ยวค้างโอ้ยโอ้ยรวนแล้วรวนแล้ว ชึบชึบอ่ะ ชึบทำอะไรตั้งเยอะใช้แค่เดียวก็พอแล้ว สวยงามทุกคน รอให้น้องเขาเติบโตเจริญพันธุ์ เฮ้ย โอ้เรามาทำทางเดินขึ้นตรงนี้ดีกว่านะทุกคน นี่ตรงนี้ เพราะว่ามันไม่สวยเห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยว เราว่าเราจะพัฒนาหมู่บ้านเราก็ต้องทำให้สุดเซ่ เราก็จะมีทางเดินขึ้นตรงนี้ นะ ไหนบอกว่าจะทำแค่อันนี้ไง แป๊บนึง ทำแค่ฟาร์มต้นไม้ แต่มันมาถึงขนาดนี้แล้วก็ไปให้สุดเลยสิพี่ ชึบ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 โอ้ อ่ะถูกดิ โอเค ให้มันเสมอกันไปเลยไหม อ่าให้เป็นทางเดียวกันไปเลย อ่า นี่ให้มันสุดชึบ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  ชึบโอเค ไหนเอออย่างนี้สิ อ่า ตรงนี้ อ่าทุกคน อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่เลย ฉันอ้าวมันติดอะไรอ๋อดอกไม้ โอ้ย คิดว่าอะไรมันวางไม่ลง อ่า สวยงามทุกคน เดี๋ยวไปทำไม้เชอรี่ที่มันเป็นบันไดมาดีกว่า แป๊บนึง ไม้เชอรี่ แล้วก็วางกันลงไปเลย ชึบชึบโอ้ ทุกคนสวยงาม เราได้ทางขึ้นแล้ว เฮ้ย อยากให้มันมีอะไรที่ล้อมตรงนี้จังเลย มันเป็นเหมือนรั้ว แบบนี้ได้ไหม ปล่อยเลย ปล่อยไปดีกว่า ชึบ ชึบ อ่ะ อึบ อู้ ตกตาย ตก ชึบ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ เออ เฮ้ย อะไรอะ นี่ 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 สวยงามทุกคน นี่ รอด เดี๋ยวตรงนี้เราจะทำเป็น เป็นเหมือนเขาเรียกอะไรอะ เป็นคอกหมู คอกสัตว์หรือเปล่า นะ ชึบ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  สวัสดีคุณโกเลม โอ้ย คุณโกเลมจะแตกแล้วอะ ใครทำเนี่ย ผมไม่ได้ทำนะ นี่บ้านเก่าของเราทุกคนไม่มีอะไรแล้ว เห็นไหม โอเคทุกคนเป็นยังไงกันบ้างสำหรับ อี พี นี้ อ่ะ หลบไป ไปสิ ไปสิ ไม่ไป โอเคทุกคน สำหรับการพัฒนาหมู่บ้านกับ Minecraft Survivor ก็จบลงไปแล้วสำหรับ อี พี ที่สามทุกคน รอติดตาม อี พี หน้านะทุกคนว่าเราจะทำอะไร เอ่อ โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ